สวัสดีครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับ พบกันช่วงบ่ายๆ วันนี้ก็พบกัน ขอบคุณสำหรับพื้นที่จังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทั่วไทยนะครับที่ติดตามช่องครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย สมุนไพรขับพยาธิสมาร์ทโกดนะครับ สำหรับพี่น้องที่สอบถามสั่งซื้อสมาร์ทโกดผ่านทางเบอร์ add ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ หรือพี่น้องที่สอบถามทางสายตรงนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับ สั่งซื้อทางสายตรงก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ อัปเดตราคาแพะนะครับ พี่น้องหลายๆจังหวัดนะครับ โทรสอบถามเรื่องของราคาแพะมาที่ผมเยอะมากๆนะครับ เอฟ ซี ทางนะมหาสารคามนะครับ เอฟ ซี ทางขอนแก่น กาฬสินธุ์สารคามทางมุกดาหารพี่น้องทางนครพนม แล้วก็หนองคายอุดรธานีทางพื้นที่ทางอุดรทางบ้านดงบ้านดุงนะครับ แล้วก็พื้นที่ทาง หนองบัวลำพู ทั้งพื้นที่ สกลนครนครพนม นะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel แล้วก็พูดถึงเรื่องของ ราคาแพะนะครับที่ เกษตรกรมีความเข้าใจว่า ราคาแพะนั้น ทำไมถึง นะครับ ได้ราคาที่ต่ำลงมามากเหลือเกินนะครับจริงๆราคาแพะไม่ได้ต่ำนะครับไม่ได้ ตกลงมาแต่เพียงว่านะครับการรับซื้อที่มีจุดรับซื้อจับแพะจำนวนย่อยๆ นะครับห้าสิบตัว ห้าตัวสิบตัวหรือ มากกว่านั้นนะครับนิดหน่อยก็คือราคาแพะอาจจะอยู่ที่เกณฑ์ การจับแพะที่มีราคาเลทต่ำลงมานิดหนึ่งนะครับส่วน เกษตรกรที่จับแพะราคาที่สูงขึ้นกว่านั้นนะครับก็เนื่องจากการรวมกลุ่มของเกษตรกรนะครับการรวมกลุ่ม แล้วก็ ส่วนของพี่น้องที่ มีจุดรับซื้อชัดเจนมีจุดจับแพะชัดเจนนะครับว่า แพะควรจะอยู่ที่ พิกัดไหนบ้างแล้วก็เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ไหนบ้างที่พอจะได้ ราคาตามที่กำหนด ตามที่พ่อค้ากำหนดหรือว่าตามที่เกษตรกรกำหนดนะครับมันก็มีคำถามว่า เรา จะเป็นผู้ที่กำหนดราคาได้เองไหมนะครับหรือว่าเกษตรกร จะต้องถูกกำหนดราคาจากทางคนที่จับแพะโดยตรงนะครับก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการรวมตัว นะครับแจ้งยอดจำนวนแพะที่ คนจับแพะต้องการบ้างนะครับหรือเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ที่มีจำนวนแพะมากสามารถรวมกลุ่มกันได้ก็จะทำให้ราคาแพะนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่เราพอใจได้นะครับส่วน เกษตรกรที่ถูกกดราคานะครับ อยู่ในบางพื้นที่หลายๆพื้นที่เลยครับตอนนี้นะครับก็ จะไม่ได้ราคาตามที่ตัวเองกำหนดบ้างตามที่ตัวเองตั้งใจไว้บ้างนะครับก็อาจจะทำให้ เข้าใจว่าราคานั้นหล่นลงมาแต่จริงๆแล้วนะครับราคาแพะส่งออกอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเลยนะครับ ทำไมถึงบอกว่าราคาแพะส่งออกเท่าไหร่นะครับอยู่ในเกณฑ์เท่าไหร่ นะครับ ข้อมูลอ้างอิงจากทางสระแก้วนะครับหรือว่าแนวชายแดนนะครับที่มีราคาแพะส่งออกถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับแต่ว่าราคาแพะจริงๆแล้วอยู่ในภายในประเทศทำไมถึงราคานี้ทำไมถึงอยู่ในเกณฑ์ที่เราไม่น่าพอใจนะครับแล้วก็กฎระเบียบต่างๆในการกดราคากฎระเบียบต่างๆในการที่จะมาจับแพะมีเงื่อนไขมากมายที่ทำให้เกษตรกรนั้นรับไม่ได้นะครับจริงๆแล้วราคาแพะไม่ได้หล่นไม่ได้ตกลงมาแต่อย่างใดนะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะครับก็คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ บวกอยู่แล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขและก็การต่อรอง ราคาที่อยู่ในเกณฑ์ที่เราพอใจได้หรือไม่เท่านั้นเองนะครับส่วนราคาในบางพื้นที่จริงๆแล้วถ้าหากว่าเรารวมตัวกันไม่ได้หรือเรามีความจำเป็นนะครับก็ ใช้คำว่าถ้าเรามีความจำเป็นหรือเราต้องการที่จะขายมากๆพ่อค้าก็จะอาจจะกดราคานิดหนึ่งนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราส่วนมากตอนนี้ก็มีกระแสออกมาว่ารับไม่ได้นะครับส่วน แพะยกคอกที่อยู่ในเกณฑ์ที่เรามีความต้องการที่จะยกคอกออกเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นนะครับก็เหมือนกับคุณลุงทักษิณเคยได้แจ้งไปแล้วที่ผม ไปสัมภาษณ์คุณลุงทักษิณอยู่ทางผาขาวจังหวัดเลยนะครับบอกว่าถ้ากระแส กระแสของการ ยกคอกหรือว่ากระแสของการยกคอกนะครับเกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้น อีกสักระยะหนึ่งก็จะทำให้ราคาแพะนั้นดีขึ้นมาอันนี้อ้างอิงจากคุณลุงทักษิณนะครับก็ทักษิณฟาร์ม จังหวัดเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับหนึ่งในห้าจังหวัดกันแล้วกันนะครับจังหวัดเลยจังหวัดขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดสุรินทร์ นะครับแล้วก็น่าจะมีอีกหลายๆจังหวัดนะครับที่สามารถรวมกลุ่มกันได้ นะครับอันนี้ข้อมูลอ้างอิงจากเฮเล็กนะครับเฮเล็กพิษณุโลก ก็ คุยตกลงรายละเอียดกันว่านะครับเงื่อนไขที่เรารับได้รับไม่ได้ ราคาที่ควรจะเป็นไปได้นะครับหรือควรจะเป็นจริงๆ นะครับอ้างอิงหลายๆฟาร์มที่เกิดขึ้นแล้วเกษตรกรก็บอกว่า รับได้ นะครับ ราคาไม่ต่ำนี้ไม่เกินนี้นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่เกษตรกรนั้น พึงพอใจก็แล้วกันนะครับ ราคาแพะตอนนี้อัปเดตล่าสุดที่จังหวัดเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทอยู่นะครับ ก็อยู่ในหลายๆจังหวัดซึ่ง อาจจะ บางบางจังหวัดก็อาจจะมีราคาที่มีความหลากหลายมากๆเลยครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเกษตรกรนั้นได้รับข้อมูลราคาที่ หลากหลายมากๆเลยนะครับหลากหลายมากๆนี่นั่นหมายความว่าราคาเกษตรกรไม่พอใจ นะครับไม่ไม่ ไม่ชอบราคาที่ที่กำหนดถูกกำหนดออกมาอ่านั่นหมายความว่าคนจับแพะเป็นคนกำหนดราคาไงครับไม่ใช่เจ้าของฟาร์มซึ่งเรา เป็นเจ้าของแพะนะครับควรจะมีกำหนดราคาได้เองบ้างนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นไปได้อย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็หลายๆฟาร์ม หลายๆความรู้สึกบางอย่างก็ เรา เรารักในอาชีพที่เราเลี้ยงนะครับเรารักที่เรารักอาชีพที่เราทำแล้วนะครับเราก็ ผมว่าอาการท้อก็มีบ้างนะครับแต่ว่าก็ถ้าออกอาการ เยอะๆหรือว่า มีส่วนของการที่จะต้องมียกคอกนะครับหรือว่าอะไรต่างๆข้อมูลต่างๆที่ทำให้ คนจับแพะเองมองเห็นช่องทางตรงนี้ก็ผมคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับเกษตรกรที่จะ เลี้ยงในในระยะยาวนะครับซึ่งจะทำให้ข้อมูลบางอย่างนั้นนะครับอาจจะเป็นโอกาสของทาง คนจับแพะที่ ใช้คำว่าขาจรก็แล้วกันนะครับไม่ใช่ว่าบางพื้นที่ก็อยู่ในช่วงที่เป็น คนจับแพะขาจรส่วนคนจับแพะที่เป็น มือจับแพะที่มือมือใหญ่ผมใช้คำว่ามือใหญ่ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีราคาความมาตรฐานของราคานะครับที่ดีอยู่นะครับก็เพราะฉะนั้นก็คือ ส่วนของแพะบอลูกผสม นะครับเกรดดีเกรดไม่ดีนะครับหรือว่าจริงๆแล้วเงื่อนไขของ เงื่อนไขของ การจับแพะแต่ละแต่ละแต่ละคนก็แล้วกันนะครับผมใช้คำว่าแต่ละคนก็แล้วกันแล้วก็มีเงื่อนไขที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ค่อนข้างเยอะนะครับจับแพะอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่ากิโลเท่านั้นเท่านี้นะครับซึ่งสร้างเงื่อนไขให้กับ ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาของของของคนจับแพะที่ต้องการที่จะมีช่องทางนะครับมีช่องทางหรือว่ามีมีช่องทางที่จะไปต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เกษตรกรจะรับได้ไม่ได้ก็ค่อยคุยกันนะครับค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งว่า ควรจะเป็นเท่าไหร่ราคาอยู่ที่น่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับส่วนที่เรารับได้หรือ ไปกันได้นะครับน่าจะเป็นข้อมูลที่ต่างพึ่งพาอาศัยกันได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องเผื่อใจไว้ว่า กระแสแพะตอนนี้นะครับมีจำนวนที่มากขึ้นนะในในเองนะครับในตลาดก็ถือว่ามีจำนวนมีจำนวนฟาร์มหรือมีจำนวน ผลผลิตที่ออกมานั้นค่อนข้างเยอะกว่า สองถึงสาม ปีที่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งทำให้อาจจะมีการ มองเห็นช่องว่างหลายๆช่องว่างที่ทำให้ราคานั้นเหมาะสำหรับคนจับแพะนะครับอาจจะไม่เหมาะหรือว่าไม่สบอารมณ์สำหรับคนที่เลี้ยงก็แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับสำหรับทุกท่านนะครับ ตอนนี้สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับก็ยังเป็นที่ต้องการของเกษตรกรที่เลี้ยงแพะนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องของ แพะผอมนะครับ ผอมแห้งหรือว่าผอม โรคผอมแห้งนะครับหรือว่าแพะโทรมหลังคลอดนะครับหรือจะเป็นแพะที่เป็นหวัดได้ง่ายนะครับแพะที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ ขนไม่สวยนะครับหรือ อาการเรื้อรังเรื่องของการเบื่ออาหารของแพะด้วยนะครับแพะกินน้ำได้น้อยนะครับสุขภาพแย่แน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องของ สุขภาพแพะที่ต้องพึ่งพาสมุนไพรนั้นนะครับ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่เลี้ยงแพะที่ใช้สมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใช้ผสมน้ำให้แพะกินได้ตลอดทั้งปีเป็นการพักฟื้นร่างกายเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันต้านโรคให้กับเขาแล้วก็ทำให้เขาเจริญอาหารนะครับช่วยให้เขากินอาหารได้เยอะขึ้นแล้วก็กินน้ำได้ดีขึ้นแพะกินน้ำกินอาหารได้ดีขึ้นได้เยอะขึ้นนะครับกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงแพะนะครับก็สมุนไพรสมาร์ทโกทเรานะครับหนึ่งในสมุนไพรนะครับที่ดีที่สุดสำหรับแพะสำหรับแกะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ สั่งซื้อผ่านทาง Lazada พิมพ์คำว่าสมาร์ทโกทเป็นภาษาไทยนะครับหรือโทรสายตรงแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรแค่นั้นเองนะครับเราจัดส่งให้เลยโทรมาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรกับเราแล้วเราก็จัดส่งให้ฟรีทั่วไทยนะครับจะเป็นชุดโปรชุดโปรพิเศษหรือว่าจะเป็นชุดเล็กก็ได้นะครับ หรือท่านแอดไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ก็ได้นะครับท่านสั่งซื้อผ่านทางแอป ไลน์ก็ได้นะครับสามารถแจ้งระบุชื่อว่าเราจะต้องการกี่แกลลอนดีและเราก็แจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรแค่นั้นเองนะครับทีมงานของเราจะมีการจัดส่งให้ทั่วไทยเช่นเคยขอบคุณและก็เป็นกำลังใจให้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะทุกท่านนะครับวันนี้ อี พี นี้เป็นกำลังใจให้สำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านเลยสู้ๆต่อไปพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ